ถ้าคุณเบื่อกับการวิ่งไล่ล่าหาลูกค้าทีละคน2คน แต่คุณชอบที่จะทำให้ลูกค้าวิ่งเข้ามาหาคุณเอง ทีละร้อยทีละพันคน หลักการที่ผมจะแบ่งปันต่อไปนี้ ถ้าคุณเอาไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณเอง รับรองว่าจะช่วยให้คุณมีลูกค้ามากขึ้น ยอดขายเพิ่มขึ้น ธุรกิจเติบโตขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าตอนนี้คุณเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพ คุณมีเป้าหมายอยากปั้นเพจให้เติบโต อยากสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ อยากเพิ่มลูกค้า อยากเพิ่มยอดขาย เพิ่มตัวแทนจำหน่าย ขยายทีมให้เติบโตอย่างมั่นคง โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องออกไปวิ่งไล่ล่าหาลูกค้าตลอดเวลา แต่คุณจะใช้วิธีการทำให้ลูกค้าวิ่งเข้ามาหาคุณแทน เข้ามาซื้อสินค้าของคุณ เข้ามาขอสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายกับคุณ เข้ามาขอสมัครเป็นทีมงานของคุณ โดยใช้หลักการในนิทานเรื่องนี้ มีชายสองคนออกเรือไปตกปลาฉลาม ในทะเลที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา ชายคนแรกเมื่อไปถึงกลางทะเล หลังจากทอดสมอเรียบร้อยแล้ว เขาได้ใช้เนื้อไก่สดเกี่ยวตะขอเบ็ดขนาดใหญ่หย่อนลงใต้ทะเลข้างๆเรือ และหวังว่าปลาฉลามฝูงใหญ่ จะมารุมกินเหยื่อที่เกี่ยวอยู่กับตะขอเบ็ดของเขา แต่สิ่งที่เขาหวังไว้ผิดคาด เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีฉลามสักตัวมากินเบ็ดของเขา มีแต่คลื่นทะเลเบาๆและความเงียบสงบส่วนชายคนที่สองจอดเรือห่างจากชายคนแรกไปทางทิศตะวันตก 3 กิโลเมตร หลังจากทอดสมอเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เขาทำหลังจากนั้นคือ เขาได้เทเลือดสดๆและชิ้นส่วนไก่สด ลงไปในทะเลบริเวณที่เขาจอดเรืออยู่ ไม่นานฝูงฉลามนับ10ตัว ที่ตอนแรกไม่รู้อยู่ส่วนไหนของทะเลอันกว้างใหญ่ ก็ค่อยๆแหวกว่ายมาตามกลิ่นคาวเลือด มาว่ายวนเวียนอยู่รอบๆเรือของชายคนที่สอง หลังจากนั้นเขาได้ใช้เนื้อไก่สดเกี่ยวกับตะขอเบ็ดขนาดใหญ่หย่อนลงทะเลบริเวณข้างๆเรือของเขา ที่เต็มไปด้วยฝูงฉลามที่หิวโหย ทันทีที่หย่อนเบ็ดที่เกี่ยวเนื้อไก่ลงไปในทะเล ฝูงฉลามได้เข้ามารุมกินเหยื่ออย่างรวดเร็ว ไม่นานฉลามฝูงนั้นก็ถูกเขาดึงขึ้นมาบนเรือทีละตัว2ตัว ชายคนที่1และชายคนที่2ตกปลาในท้องทะเลเดียวกันแต่ผลลัพธ์ที่ได้แตกต่างกัน ก็เหมือนกับคนที่ขายของออนไลน์ ขายใน Facebook เหมือนกัน คนหนึ่งขายดีมากมาย ยอดขายหลักแสนต่อเดือน แต่ในขณะที่อีกคนไม่มียอดขายเลย อะไรคือความแตกต่าง การขายของออนไลน์ใน Facebook ก็เหมือนการหาปลาในทะเลอันกว้างใหญ่ เราไม่รู้เลยว่าท่ามกลางทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลนั้น ปลาที่เราต้องการอยากจะได้แหวกว่ายอยู่ส่วนไหนของทะเล แต่เราสามารถทำให้ปลาที่เราต้องการว่ายเข้ามาหาเราได้ เช่นเดียวกับการขายของออนไลน์ปัจจุบันคนเล่น Facebook ในประเทศไทยมีมากกว่า 50 ล้านบัญชี เราสามารถคัดเฉพาะคนที่เราต้องการ หรือพูดง่ายๆ คือเราสามารถคัดเฉพาะลูกค้าที่ใช่ให้เข้ามาหาเราได้ เหมือนการทำให้ฝูงปลาฉลาม มาแหวกว่ายอยู่รอบๆเรือของเรา และนี่คือสิ่งที่คุณต้องทำถ้าอยากให้ลูกค้าเข้ามาหาคุณเอง 1. สร้างเพจขึ้นมาเพื่อทำการตลาดในโลกออนไลน์ ดึงกลุ่มเป้าหมายเข้ามาติดตามเพจของคุณ ถ้าเปรียบโลกออนไลน์เหมือนทะเลอันกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา เปรียบปลานานาชนิดเหมือนผู้คนบนโลกออนไลน์ ปลาแต่ละชนิดชอบอาหารที่แตกต่างกัน ผู้คนบนโลกออนไลน์ก็มีไลฟ์สไตล์มีความชอบที่แตกต่างกัน เราสามารถคัดปลาแต่ละชนิดให้เข้ามาหาเราได้ด้วยเหยื่อ เราสามารถคัดกลุ่มลูกค้าที่จะเข้ามาหาเราได้ด้วยคอนเทนต์ เราต้องการลูกค้าแบบไหนก็นำเสนอคอนเทนต์ออกไปแบบนั้น 2. สร้างคอนเทนต์หรือเนื้อหาที่เป็นประโยชน์กับกลุ่มเป้าหมายของคุณ โพสต์คอนเทนต์ลงเพจอย่างสม่ำเสมอ เมื่อคอนเทนต์เป็นประโยชน์กับเขา เขาจะเข้ามากดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์และแท็กเพื่อน ผู้คนมากมายจะเข้ามาหาคุณเอง เข้ามาติดตามเพจของคุณเอง เหมือนฝูงปลาฉลามที่มาแหวกว่ายอยู่รอบๆเรือของคุณ ที่เมื่อคุณเกี่ยวเหยื่อหย่อนเบ็ดลงไปเมื่อไหร่ ฝูงปลาฉลามเหล่านั้นก็พร้อมที่จะรุมกินเหยื่อในทันที เช่นเดียวกันหากคุณดึงคนเข้ามาติดตามเพจคุณได้มากเท่าไหร่ เมื่อคุณมีสินค้าหรือบริการที่จะนำเสนอในราคาที่คุ้มค่า เขาก็พร้อมที่จะจ่ายเงินซื้อสินค้าและบริการของคุณด้วยความเต็มใจ ด้วยหลักการนี้จะสามารถทำให้เพจคุณเติบโตขึ้น ผู้ติดตามมากขึ้น ยอดขายเพิ่มขึ้น ธุรกิจเติบโตขึ้นแบบทวีคูณ ยิ่งถ้าคุณเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพและความงาม ตลาดสุขภาพเป็นตลาดที่ใหญ่มาก คุณเองก็รู้ดีว่าการมีลูกค้ามากขึ้น จะทำให้เพิ่มยอดขายได้มากมาย แต่ถ้าคุณเปลี่ยนลูกค้าที่แค่มาซื้อกินซื้อใช้ ให้มาเป็นทีมงานของคุณได้ คุณจะได้ทั้งยอดขายได้ทั้งอิสรภาพทางเวลา ซึ่งผมก็ใช้หลักการนี้ในการสร้างเพจมาตลอด ตั้งแต่ผู้ติดตามหลักสิบจนถึงหลักแสนในปัจจุบัน ผมจะมาแบ่งปันวิธีการเหล่านี้ให้กับคุณเพื่อเพิ่มลูกค้าในโลกออนไลน์ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพและความงาม โดยเรียนรู้ผ่านช่องทางออนไลน์ ผ่าน Facebook กลุ่มปิด สะดวกสบายไม่ต้องเดินทาง สามารถเรียนซ้ำทบทวนกี่รอบก็ได้ คุณจะได้เรียนรู้พื้นฐานการสร้างเพจให้น่าสนใจ เรียนรู้การสร้างตัวตนอย่างไร ให้ลูกค้าวิ่งเข้ามาหาและอยากซื้อสินค้ากับคุณ เรียนรู้เทคนิคการถ่ายวิดีโอด้วยโทรศัพท์มือถือง่ายๆ แต่ผลงานที่ได้ระดับมืออาชีพ หลายคนอาจไม่รู้ว่าทุกคลิปในเพจผม ผมตั้งกล้องถ่ายทำด้วยโทรศัพท์มือถือ รวมทั้งคลิปนี้เช่นเดียวกัน เรียนรู้เทคนิคการตัดต่อวิดีโอในคอมพิวเตอร์ด้วยโปรแกรม Adobe Premiere Pro ซึ่งเป็นโปรแกรมที่คนทำวิดีโอมืออาชีพเลือกใช้กัน เรียนรู้เทคนิคการเล่าเรื่องอย่างไร ให้คนดูคลิปวิดีโอหลักล้านวิว เรียนรู้เทคนิคการเก็บลูกค้าเข้า Line OA เพื่อปิดการขาย ลดต้นทุนค่าโฆษณา Facebook ที่นับวันจะแพงขึ้นเรื่อยๆ เรียนรู้ความลับในการสร้างวิดีโอคอนเทนต์ให้มีคนแชร์หลักแสน คนดูหลักล้านเข้าถึงผู้คนมากกว่า 12 ล้านคน แบบออร์แกนิก ล้วนๆดึงคนเข้าเพจได้มากมายมหาศาลโดยไม่ต้องเสียค่าโฆษณาแม้แต่บาทเดียวไม่จำเป็นต้องเป็นคนพูดเก่งเพราะตัวผมเองก็ไม่ได้พูดเก่งตั้งแต่ต้นในคอร์สผมมีเทคนิคบางอย่างที่จะช่วยให้คุณสามารถพูดได้คล่องขึ้นอย่างมืออาชีพแต่สิ่งสำคัญคุณต้องมีพื้นฐานในการใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นเพราะคอร์สนี้ตัดต่อวิดีโอในคอมพิวเตอร์ด้วยโปรแกรม Adobe Premiere Pro มีเวิร์กช็อปให้ลงมือทำตามอย่างเป็นขั้นเป็นตอนซึ่งหากคุณทำตามรับรองว่าคุณจะสามารถสร้างเพจให้เติบโตสร้างผู้ติดตามมากมายสร้างยอดขายเพิ่มขึ้นได้อย่างแน่นอนหากสมัครเรียนแล้วส่งการบ้านครบถ้วนทำตามเวิร์กช็อปที่ให้แต่ผลลัพธ์ที่ได้ไม่เป็นที่น่าพอใจผมยินดีคืนเงินเต็มจำนวนความรู้นี้มูลค่า 3,950 บาทแต่ถ้าสมัครภายในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้ลดเหลือ 2,950 บาทพิเศษกว่านั้นสำหรับคนที่แชร์โพสต์นี้เป็นแบบสาธารณะคุณสามารถสมัครเรียนในราคาเพียง 2,500 บาทเท่านั้นราคานี้ถึง 8 พฤษภาคมนี้เท่านั้นหลังจากนั้นปรับขึ้นเป็นราคาเต็ม 3,950 บาทสนใจสมัครพิมพ์ว่าสร้างลูกค้าออนไลน์ผมจะส่งขั้นตอนการสมัครอย่างละเอียดให้ทันทีพิเศษสำหรับ 20 คนแรกที่สมัครเข้ามาแถมฟรีภาพถ่ายประกอบคลิปความละเอียดสูงไม่มีลิขสิทธิ์มูลค่า 2,000 บาทที่ไม่มีให้โหลดฟรีที่ไหนแถมฟรี Sound Effect ประกอบคลิปไม่มีลิขสิทธิ์ที่ผมใช้ประจำมูลค่า 1,500 บาทถ้าคุณได้เรียนรู้ความลับนี้ลูกค้าจะวิ่งเข้ามาหาคุณมากมายโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องออกไปวิ่งไล่ล่าหาลูกค้าอีกเลยตลอดชีวิตย้ำอีกครั้งว่าหากทำตามเวิร์กช็อปที่ให้แต่ผลลัพธ์ที่ได้ไม่เป็นที่น่าพอใจผมยินดีคืนเงินเต็มจำนวนรีบสมัครด่วนแล้วพบกันครับ